สวัสดีพวกเวนทุกคนด้วยนะวันนี้ยงขอนำเหนอคู่บอลโคตรแจ่มแล้วก็ไม่อยากจะแพ้มเยอะอย่าง Haka กับ HIFK ที่จะนัดหดกันในค่ำคืนนี้ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่าง Haka นะฟอร์มรวมตอนนี้ถือว่าฝืดสุดๆชุดกันมาอยู่แล้วล่ะวันนี้ต้องเปิดบ้านรับแข่งทีมเยือนอย่าง HIFK ยงว่าประตูทะลุ มากันต่อที่ทีมเยือนอย่าง HIFK นะผลงานในจัดจ้านในทุกอย่างเช่นเคยอะไรนะไม่ยอมแบ่งสามแต้มให้ใครเข้าเลยและขยี้เขาจนยับไปก็หลายทีมแล้ววันนี้ดูแล้วเจอทีมรองอย่าง Haka ยงว่าสามแต้มอยู่แค่เอื้อม เกมนี้เนี่ยยงว่านะ HIFK หล่อเฮเลย เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปคลิปกันนะครับทุกคนวันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะและผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลยใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลยแปดร้อยแปดสิบแปดบาทยงจัดให้มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะสนใจนี่ก็แอดมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยยงแนบไว้ให้แล้วทุกคนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด เอส เอ นะทุกคนมีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะแอดไปเลย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โยงด้วยเถิด